เป็นเวลากว่า 16 ปี ที่โรงเรียนเทศบาลท่าตูม ได้เปิดทำการเรียนการสอน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทิดไท้องค์ราชันเทศบาลตำบลท่าตูม เมื่อปีพุทธศักราช 2549 สู่การจัดตั้งเป็นโรงเรียนเทศบาลท่าตูม ในปีพุทธศักราช 2551 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 909 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 73 คน การบริหารการจัดการศึกษาโดยนางชนมณีจารุธนิตกุล นายกเทศมนตรีตำบลท่าตูม นายพงศักดิ์อินสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสุพรรณษาช่วยรำรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
โรงเรียนเทศบาลท่าตูม เป็นสถานศึกษาที่เปิดโอกาสให้ชุมชนและผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกอบกับความมุ่งมั่นของผู้บริหารเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพโดยการส่งเสริมความพร้อมด้านสื่อวัสดุ อุปกรณ์และอาคารสถานที่ เน้นการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้จัดให้มีห้องปฏิบัติการที่ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรวมถึงแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนการสอนอย่างทั่วถึงด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย บุคลากรครูที่มีความรู้ความสามารถตรงตามสาขาวิชาและพร้อมที่จะถ่ายทอดทักษะความรู้ด้านวิชาการให้กับนักเรียน โดยส่งเสริมกิจกรรมที่สอดคล้องตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียนในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านภาษาซึ่งทางโรงเรียนให้ความสำคัญและพร้อมส่งเสริมพัฒนานักเรียน ด้วยการจัดการเรียนการสอนสอนภาษาอังกฤษ โดยครูต่างชาติโดยตรงรวมถึงจัดสอนภาษาจีนในทุกระดับชั้นอีกด้วยโรงเรียนได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น 5 ฝ่ายงานและมีผลสัมฤทธิ์ของรอบปีที่ผ่านมา ดังต่อไปนี้ พี่ป.6 รุ่นที่ 10 คะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา ผลคะแนนสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต เด็กชายบวรวิทย์ขันธุลา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 มีผลการสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ 100 คะแนนเต็ม เด็กชายพงษ์พิพัฒน์ไพรศิลป์นักเรียนชั้นป.6 สอบได้ลำดับที่ 1 และมีสิทธิ์เข้าเรียนชั้นม.1 ปีการศึกษา 2566 หลักสูตรปกติโรงเรียนสุรวิทยาคาร นักเรียนชั้นป.6 มีสิทธิ์เข้าเรียนชั้นม.1 ห้องเรียนพิเศษสเต็มโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์จำนวน 20 คน นักเรียนเทศบาลท่าตูมป.6 ที่ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าเรียนชั้นม.1 ปีการศึกษา 2566 ห้องเรียนพิเศษ SME โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์จำนวน1คน คือเด็กชายปรวินสร้อยจิตนักเรียนชั้นป.6 สอบได้ลำดับที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ห้องเรียนพิเศษสเต็มโรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลท่าตูมป.6 ที่ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าเรียนชั้นม.1 ห้องเรียนพิเศษ SMET โรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์จำนวน 3 คน นักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดบุรีรัมย์ 1. เด็กชายพงษ์พิพัฒน์ไพรศิลป์ 2. เด็กหญิงรักษาสังศักดา 3. เด็กชายบดินทร์เหลาคม 4. เด็กชายสหมงคลเสงี่ยม 5. เด็กชายธีรการพิมสาร 6. เด็กชายอนาวินพรหมบุตร 7. เด็กชายบวรวิทย์ขันธุลา รวมทั้งหมด 7 คน การบริหารงานกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณของสถานศึกษามุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการให้มีความคล่องตัว ยึดหลักการบริหารแบบมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน ประกอบด้วยงานต่างๆ ดังนี้ 1. งานแผนงานโครงการ ได้ดำเนินการจัดทำแผนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและเผยแพร่ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ 2. งานพัสดุ ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลและจัดทำระเบียบแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานการจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนครุภัณฑ์ให้เป็นปัจจุบันจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับ ส่งมอบหนังสือแบบเรียนเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนที่ใช้ในโครงการและกิจกรรมต่างๆ งานระดมทรัพยากรได้ดำเนินการโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนเทศบาลท่าตูม เพื่อเรียกเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา โดยผ่านความเห็นชอบจากการประชุมผู้ปกครองนักเรียนการประชุมคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการเงินและงานบัญชี ได้ดำเนินการจัดทำหลักฐานบัญชีการเงินให้ครบถ้วนตรวจสอบการรับจ่ายเงินประจำวันให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันรวบรวมข้อมูลและระเบียบการเงินจัดเก็บหลักฐานเป็นระเบียบและปลอดภัย งานประกันภัยนักเรียน ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การประกันอุบัติเหตุกับบริษัทประกันภัย กรณีเกิดอุบัติเหตุจ่ายค่าสินไหมทดแทนครั้งละ 300 บาท กรณีนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลจ่ายค่าสินไหมทดแทนคืนละ 500 บาท งานรายงานโครงการ ได้ดำเนินการติดตามการรายงานโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณและเก็บรวบรวมรูปเล่มการรายงานโครงการที่ได้ดำเนินการไว้เป็นหลักฐานให้เป็นปัจจุบัน
กลุ่มบริหารงานบุคคล มีภารกิจความรับผิดชอบดังนี้ มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา เพื่อดำเนินการด้านการบริหารงานบุคคลให้เกิดความคล่องตัว มีอิสระภายใต้กฎหมายระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถมีขวัญกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบด้วยกรอบงานต่างๆ ดังนี้ งานพัฒนาบุคลากร งานวางแผน อัตรากำลังงานขวัญกำลังใจ งานทะเบียนประวัติ งานประเมินผลการปฏิบัติงาน งานเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ งานประเมินวิทยาฐานะและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในโอกาสต่าง ๆ ต่อไป การบริหารทั่วไปเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดระบบบริหารองค์กร ให้บริการงานอื่น ๆ เพื่อบรรลุผลตามมาตรฐานคุณภาพและเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีบทบาทหลักในการประสาน สนับสนุน อำนวยความสะดวกต่างๆ ในการบริหารการศึกษาทุกรูปแบบ มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้ใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ตลอดจนการมีส่วนร่วมของบุคคลชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้องประกอบงานต่างๆ อาทิเช่น งานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม งานพัฒนาแหล่งเรียนรู้งานประชาสัมพันธ์ งานธุรการและงานสารบรรณ งานส่งเสริมโภชนาการ งานสหกรณ์โรงเรียน งานธนาคารโรงเรียน งานอนามัยโรงเรียน งานเครือข่ายและเทคโนโลยี และงานคณะกรรมการสถานศึกษา
กลุ่มงานกิจการนักเรียน คืองานส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้อยู่ในระเบียบวินัย เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในการอยู่ร่วมกัน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตร ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมได้แก่กิจกรรมที่สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงานรักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ ดำเนินกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมอบหมายให้ครูดูแลรับผิดชอบประจำชั้นการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในหลักประชาธิปไตยนักเรียนได้ปฏิบัติจริง สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกายสติปัญญาอารมณ์และสังคม งานเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้ปกครองมีบทบาทและหน้าที่เป็นคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน พัฒนาการเรียนของสถานศึกษา ให้ข้อคิดเห็นและเสนอแนะต่อสถานศึกษาในเรื่องต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนและสถานศึกษาต่อไป
วันนี้ทางโรงเรียนได้รับเกียรติจากหน่วยงานต้นสังกัด ในการมาติดตาม ให้กำลังใจ และมอบนโยบายต่างๆ เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ทางโรงเรียนขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ